สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่รายการ Snapnew ครับรายการที่จะมาอัปเดตข่าวสารวงการกล้องแล้วก็การถ่ายภาพครับอยู่กับผมปิงแล้วก็คุณก๊อฟอีกเช่นเคยครับสำหรับ EP นี้ครับเราจะมาอัปเดตทั้งข่าวหลุดข่าวลือนะเจ้ากล้อง DJI Osmo Pocket รุ่นใหม่ครับรวมถึงกล้อง Canon R100V นะครับผมและ DJI Osmo Mobile 8 ครับรวมถึงยังมีrecap กิจกรรมที่เพิ่งจบไปนะแล้วก็ประชาสัมพันธ์กิจกรรมที่กำลังจะจัดขึ้นครับ เป็นยังไงไปชมกันเลย มาเริ่มกันที่ข่าวแรกกันเลยครับกับ DJI Osmo Pocket 4 ครับจะยืนยันว่า DJI Pocket 4 ครับมาพร้อมกับจุดเด่นในเรื่องของเลนส์ใหม่นะครับและจะเปิดตัวในช่วงเดือนพฤศจิกายนและก็ธันวาคมปี 2025 ครับแถมยังมีแว่วๆว่าอาจจะมีรุ่น Pocket 4 Pro ตามอีกด้วยซึ่งตอนนี้ครับเราก็ได้เห็น prototype ต่างๆแล้วครับแต่ยังไม่มีภาพ product จริงๆออกมานะอยากรู้ไหมครับว่าสุดท้ายแล้ว DJI จะเลือกดีไซน์ไหนมาใช้งานจริงครับยังไงเพื่อนๆอยากเห็นดีไซน์ไหนก็ลองคอมเมนต์พูดคุยกันได้ครับผม มาต่อกันที่ข่าวลือสำหรับสาย Content Creator นะครับกับเจ้ากล้อง Canon R100V วงการกล้อง Mirrorless ครับตอนนี้ขาดกล้อง Vlogging นะราคาเป็นมิตรตอบโจทย์ creator ที่อยากได้กล้องทางด้านวิดีโอในงบประมาณไม่เกิน 20,000 บาทครับและ Canon R100V นี่แหละจะเข้ามาเติมเต็มช่องว่างตรงนี้ครับเราคาดการณ์ว่า Canon R100V จะมาพร้อมกับเซ็นเซอร์ APS-C 24.1 ล้านพิกเซลครับชิป DIGIC X ตัวใหม่ที่จะรองรับการแสดงผลแบบ 4K 30 เฟรม per sec แบบไม่ crop นะฮะและสำคัญคือหน้าจอพับได้ครับแบบ Vari Angle LCD Touchscreen เต็มระบบที่จะมาทดแทนจอ Fixed Screen ของ R100V เดิมสำหรับใครที่ใช้ Canon R100 อยู่นะครับหรือกำลังมองหากล้อง Mirrorless ตัวใหม่ครับสำหรับสาย Vlogging ฮะอยากได้ฟังก์ชันไหนอ่ะใส่ลงไปในเจ้า R100V ที่สุดครับคอมเมนต์คุยกัน มาถึงอุปกรณ์ของ User สายสมาร์ทโฟนที่รอคอยกันนะครับกับ DJI Osmo Mobile 8 เราก็ได้เห็นคลิป Unboxing และ Hand On หลุดออกมาซะอย่างนั้นนะเผยให้เห็นดีไซน์ที่ปรับปรุงครับให้รองรับสมาร์ทโฟนที่ใหญ่และหนักขึ้นครับแว่วๆว่าสูงสุดถึง300 กรัมเลยทีเดียวครับอย่าง iPhone 7 Series Pro Max ทั้งหลายก็น่าจะสบายๆครับและยังรองรับการเชื่อมต่อ DJI Mic ได้อย่างราบรื่นอีกด้วยครับ Osmo Mobile 8 ครับมาพร้อมกับระบบกันสั่น 3 แกนที่อัปเกรดใหม่มอเตอร์ที่แข็งแกร่งขึ้นและแบตเตอรี่ที่ใช้งานได้ยาวนานถึง 12 ชั่วโมงและยังมีเซ็นเซอร์ LiDAR ครับสำหรับ Active Track 8.0 ที่แม่นยำยิ่งขึ้นครับเอาละครับมาถึงข่าวกิจกรรมใหม่กันก่อนนะครับข่าวดีครับสำหรับสาย Street Photography ครับ Yashica ครับแล้วก็ร้าน Snapshot ครับร่วมกับคุณ Amp Puttipong ฮะขอเชิญทุกคนมาร่วมเวิร์กช็อปครับเจริญกรุงในมุมใหม่ครับที่ Fotoclub BKK ในวันเสาร์ที่ 1 พฤศจิกายนครับพุทธศักราช 2568 นะ เวลาเที่ยงครึ่งถึง 6 โมงเย็น กิจกรรมนี้ครับจะพาคุณไปค้นพบมุมมองใหม่ๆ ในย่านเจริญกรุงครับ ด้วยเทคนิค photography กับวิทยากร Amp Puttipong และพร้อมกับแจกรางวัลนะ ที่สำคัญคือรับจำนวนจำกัดเพียง 25 ท่านเท่านั้นครับ ใครสนใจยังไงติดตามรายละเอียดได้ที่หน้าแฟนเพจ Snapshot กันได้เลย มาดูภาพบรรยากาศงานที่เพิ่งจบไปนะครับ กับงาน 365 Day Street Photographic ครับ เป็น meeting ครั้งที่ 5 ของกลุ่มพวกเขาแล้วครับ งานนี้นะครับมีมินิเวิร์กช็อปเด็ดๆจากแอดมินทั้ง 3 ท่านนะ ทั้งการปรับกล้องการถ่ายภาพ street เทคนิคการถ่ายภาพสะท้อนครับ และหลักการเลือกรูปที่ดีที่สุดครับ ตามด้วย photo walk ในหัวข้อเงาสะท้อนครับ และปิดท้ายด้วยแจกของรางวัลที่สนับสนุนโดยร้าน Snapshot นะครับ กิจกรรมจัดขึ้นที่ร้าน PlaySpace ครับ
Snapnew Product Update ครับ อยู่กับผมกอล์ฟนะครับ มาดูกันว่ามีสินค้าอะไรเข้าใหม่กันบ้าง เริ่มต้นกันที่ตัวแรกเลยนะครับ กับ Viltrox 50mm f1.4 Pro มีทั้งเมาส์ Sony FE และ Nikon Z ราคา 17,900 บาทครับ เลนส์ fix ระยะ 50 มิล f1.4 Pro ตัวนี้เป็นตัวใหม่ล่าสุดจากแบรนด์ Viltrox เลย เหมาะมาก ๆ ครับสำหรับสาย Portrait ที่ต้องการเลนส์ที่มีคุณภาพสูง คมชัด เปิด f กว้าง ๆ เพื่อละลายหลังได้สวยงาม ทั้งชาว Sony และ Nikon ห้ามพลาดเลยครับ มาต่อกันที่ Ulanzi FM01 Filmox Ace Portable Fog Machine เครื่องทำหมอกควันราคา 3,890 บาทสำหรับ content creator หรือสายวิดีโอที่อยากเพิ่มลูกเล่นให้กับงาน production ให้ดูน่าสนใจมากยิ่งขึ้นครับ และไม่บอกไม่ได้เลยครับ กับเจ้าตัวกล้องวิดีโอ Yashica X Hello Kitty สุดน่ารักสไตล์เรโทรราคา 4,590 บาท กรี๊ดแน่นอนสำหรับสาวๆ หรือสาวกที่ชื่นชอบกล้องสไตล์เรโทรและเจ้าคิตตี้ ตัวนี้นะของมันต้องมีครับ มาพร้อมกับเซ็นเซอร์ CMOS 8 ล้านพิกเซล ถ่ายวิดีโอถึง 4K 30 เฟรม หน้าจอ 2 นิ้วมีไมค์และลำโพงในตัว น้ำหนักเพียงแค่ 137 กรัม ดีไซน์น่ารัก เอาไปถ่าย vlog ก็สนุก รับรองเพื่อนๆ อิจฉาแน่นอน มาต่อกันที่ช่วง Snapnew Rental ครับสำหรับเพื่อนๆที่อยากลองอุปกรณ์เทพๆ ก่อนตัดสินใจซื้อ เรามีให้เช่าพร้อมคำแนะนำครับ Ricoh GR IV พร้อมให้คุณเช่าไปลุยถ่าย street ได้แล้วครับผม ค่าเช่าวันละ 700 บาท Sony FX3 ค่าเช่าวันละ 1,800 บาท ไฟ Amaran 300c รวมขาและ soft ค่าเช่าวันละ 700 บาท ถ้าเพื่อนๆมีอุปกรณ์ที่สนใจอยู่แล้วก็อยากจะเช่าตัวไหน สามารถทัก inbox เข้ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เพจ Snapshot Rental ได้เลย
เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับข้อมูลข่าวสารใน Snapnew EP นี้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นเรื่องข่าวหลุดข่าวลือเจ้า device ใหม่ๆนะฮะสำหรับวันนี้ครับผมกับคุณก๊อฟก็ขอลาไปก่อนแล้วครับ ก่อนจากกันไปครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับทีมงานกันด้วยครับ แล้วพบกันใหม่ EP หน้าครับ สวัสดีครับ
อยากได้ อยากลอง หรืออยากปล่อยตัวเก่าที่ Snapshot ทุกความต้องการเรื่องกล้องอยู่ที่นี่แล้ว ไม่ว่ามือใหม่หรือสายโปร เรามีให้ลองครบ จนเจอตัวที่ใช่ เทิร์นง่ายได้ราคาดีที่สุด จะซื้อ ขาย เทรด หรือเช่า แวะมาเติมเต็ม passion ของคุณ ที่สวรรค์ของคนรักกล้องตัวจริง Snapshot ช็อตเดียวครบ จบทุกเรื่องกล้อง